กราบสวัสดีครับผมโนดจาก ZoomCamera ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ system ใหม่ จาก H&Y ครับเขามีชื่อ system นี้ว่า Swift นะครับ วันนี้นะครับผมยังไม่ได้มารีวิวตัวเต็มนะครับ ผมมารีวิวในส่วนของ H&Y Revoring VND CPL มันจะเป็น Variable ND ใช่ไหมตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบ stop นะครับ แล้วก็มี CPL อยู่ในตัว แล้วก็เป็น Revoring ด้วยสามารถที่จะหมุน นี่สามารถที่จะหมุนแบบนี้ได้นะครับสำหรับคนที่มีตัวนี้อยู่แล้วนะครับโอ้ยฟ้าเปลี่ยนสีสำหรับคนที่มีตัวนี้นะครับ คุณสามารถที่จะคร่าข้าม คุณสามารถข้ามที่จะไปใช้ฟิลเตอร์แผ่นได้ โดยที่คุณมีตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่ม bridge ของ Swift เข้าไปนะครับ คุณจะสามารถเอาฟิลเตอร์แผ่นมาแปะข้างหน้าได้ เออ พวก graduate filter อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้การถ่ายของเราเนี่ยมันหลากหลายมากขึ้น รวมไปถึงการที่คุณจะไปสายวิดีโอ แล้วไปจนสุดเป็น matte box ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ายังไงบ้างนะครับ อันดับแรกทุกคนจะมีอันนี้อยู่แล้วใช่ไหมอ่า หรือว่ายังไม่มีก็ได้นะครับถ้าคุณไม่อยากไปเต็มระบบของ Swift เขานะครับ ก็คือคุณก็สามารถที่จะมาทางนี้ได้เหมือนกัน คือถ้าคุณจะดูเป็นเซตเนี้ยก็ได้ ทีนี้ผมจะทำให้ดูเพื่อให้เห็นภาพดีกว่านะครับ อันนี้คือชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ VND บวก CPL ใช่ไหมปึ๊บ อ่า หมุนเข้าไปปึ๊บ ใส่เข้าไปครับ ง่ายมากๆ นี่เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นแรกนะครับ สิ่งที่เรามีตอนนี้คืออะไร สิ่งที่เรามีตอนนี้ก็คือ ND บวก CPL นะครับ แล้วก็ step ring ที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่หน้า หกสิบเจ็ด ถึง แปดสิบสอง ซึ่งผมติดอยู่กับเลนส์ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ Mark ทู จี เอ็ม มาอันดับที่สองนะครับ เป็น bridge จาก Swift นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถติดเข้าไปกับอันนี้ได้เลย เพราะเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ แปะเข้าไปอย่างนี้เลย ใช่ปึ๊บ นี่จำเป็นต้องมี bridge เพราะว่าเพื่อที่จะมาประกอบกับตัวนี้อีกรอบหนึ่ง นี่คือเซตแรกนะครับ เซตแรกเซตเป็นถ่ายภาพนิ่งแล้วกันนะ ถัดมาคุณจะต้องมีตัวนี้ นี่ คุณต้องมีตัวนี้นะครับ เป็นตัว holder นะครับสำหรับติดในส่วนของแผ่นฟิลเตอร์แผ่นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีสังเกตมันจะมีร่องตรงนี้ กับอันนี้มันจะเป็นร่องเดียวกันนะ ใส่เข้าไปมันก็จะแนบสนิทพอดีแบบนี้เลย ทีนี้อันดับถัดไปนะครับ เราก็เอาฟิลเตอร์แผ่นมาใช้ครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น GND แล้วกันนะ อันดับสุดท้ายใส่นี่เข้าไป GND ที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ทีนี้คุณก็จะมีทั้ง CPL BND แล้วก็มี Graduate ND ด้วยนะครับ เออ สามารถเอาไปถ่ายวิวได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในสถานการณ์จริง ๆ กันบ้างนะครับ อ่ะสมมติว่าผมจะถ่ายพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้างล่างเป็นน้ำนะข้างบนเป็นท้องฟ้านะครับ แล้วก็ตอนนี้คือเราก็อยากจะเก็บความสว่างทั้งท้องฟ้าแล้วก็ในส่วนที่เป็น shadow นะต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ ให้มันเห็นสว่างเท่าๆกัน ปัญหาตอนนี้ก็คือสมมติว่าถ้าผมอยากได้ฟ้านี่คือการวัดแสงแบบที่อยากได้ฟ้านะครับ จะเห็นว่าข้างบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะมีความสว่างนะ ทีนี้ถ้าผมเพิ่มแสงเข้าไปอีกล่ะ เพิ่มแสงให้ข้างล่างมันมองเห็นหน่อยสว่างหน่อย เออให้พอมองเห็นเป็นสีคงสีเขียวหน่อย ฟ้ามันจะหายไป เพราะฉะนั้นนะครับ อุปกรณ์อย่างฟิลเตอร์ก็จะมาช่วยตรงส่วนนี้ไปนะครับ เราจะเริ่มทำให้ภาพมันดีขึ้นนะครับ โดยการเริ่มใส่ ในส่วนของอันนี้เข้าไปก่อนเลยนะครับ เป็น VND บวก ซี พี แอล นะครับอ่าเป็น Revoring ด้วยนะครับ นี่ตอนนี้นะครับมันจะมี ND บวก ซี พี แอล อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะได้นะครับ ตอนนี้ก็คือผมจะมีในส่วนของ ซี พี แอล นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุน ซี พี แอล ให้ดู เห็นไหมครับว่าพื้นน้ำที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมมันจะถูกตัดออกไปนะครับ รวมไปถึงถ้าผมวัดแสงให้มันสว่างกว่านี้นิดนึงอ่านะครับ จะเห็นว่าในส่วนของเงาที่เป็นตรงผักบุ้งข้างล่างนะครับ มันจะสวยขึ้นด้วยเห็นไหม สีมันจะสดมันจะอิ่มกว่าด้วยนะครับ อันดับถัดไปครับข้างหน้าเนี่ยผมก็จะมีในส่วนของ ND นะครับ จริงๆ ND เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้กะจะใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในฉากนี้นะครับ ในสิ่งที่จะถ่ายตรงนี้นะครับ มันไม่ได้น้ำมันไม่ได้ขยับรุนแรงอะไรมากนะครับ ไม่ได้อยากต้มน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่านะผมก็จะปล่อยให้มันสว่างที่สุดของ ND นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาทำการวัดแสงให้ในส่วนของข้างล่างเนี่ยมันสว่างในระดับที่เรารู้สึกว่าโอเคแล้วฟ้าต้นไม้เป็นสีเขียวอะไรเงี้ยนะไม่มืดจนเกินไปนะครับถัดมานะครับเราก็จะมาใส่ในส่วนของพวกอะแดปเตอร์ทั้งหลายแหล่ที่เป็นในส่วนของ Swift นะฮะที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้ฟิลเตอร์แผ่นได้ใส่อันดับแรกใส่ bridge เข้าไปก่อนเลยนะครับนี่อยู่แล้วนะครับอันดับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ holder นะครับที่จะทำให้เราใส่ฟิลเตอร์แผ่นได้นะครับเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วดูดกันเข้าไปแนบสนิทโอเคจบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ soft จี เอ็น ดี นะครับก็คือในส่วนของ soft graduate filter นะครับอ่าสังเกตว่าข้างบนมันจะเป็นในส่วนของสีดำๆนะครับข้างล่างมันก็จะค่อยๆไล่ๆๆลงไปนะครับให้สว่างนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับอ่าผมว่าแสงข้างล่างให้มันโอเคแล้วนะก็คือต้นไม้มันเป็นสีเขียวโอเคอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ในส่วนของ graduate ลงไปนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตรงส่วนท้องฟ้าเนี่ยมันก็ยังฟ้ากลับมานะครับเออนะครับหรือว่าเราจะดันลงไปอีกหน่อยก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้เห็นไหมนี่นะครับคุณก็จะได้ทั้งท้องฟ้าทั้งข้างล่างนะครับที่มันสว่างในระดับที่มองเห็นแล้วก็ถ้าอยากให้ดีกว่านี้เราก็จะไป edit เพิ่มอะไรนิดนิดหน่อยๆก็สามารถที่จะทำได้ดีกว่าตอนแรกที่มันไม่มีฟ้ามาเลยนะถ้าสังเกตในส่วนของ histogram ที่อยู่ทางด้านขวานะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของขาวเนี่ยขาวไม่สุดนะฮะก็คือมันไม่ไม่หลุดออกไปนะครับประมาณนี้นะครับประโยชน์ของมันเบื้องต้นก็ประมาณนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงนึกภาพออกอยู่แล้วแหละว่าใส่ ND ไปเพื่ออะไรเพราะว่าผมก็ทำมาเยอะแล้วนะก็คือใส่ ND ไปเพื่ออะไรใส่ ซี พี แอล ไปเพื่ออะไรนะครับรวมไปถึงการใส่ graduate อะไรพวกนี้ไปเพื่ออะไรนะครับพวกไอ้ graduate ND แบบนี้นะครับไปเพื่ออะไรซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ มึงมาทำอะไรตรงนี้ มึงเป็นใครเนี่ยอ่านั่นแหละนี่แหละก็คือประมาณนี้นะครับประโยชน์ของการมีแบบนี้นะมันก็จะช่วยให้คุณจากการที่คุณมีแค่ VND ธรรมดานะอ่าคุณก็สามารถที่จะเพิ่มตัว bridge ตัว H and Y ที่เป็นแผ่นเข้าไปได้อ่าทำให้การถ่ายเนี่ยมันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นแหละนะครับช่วยในสายวิวนะครับอ่าเซตที่สองนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ VND บวก ซี พี แอล หนึ่งมาที่ bridge นะครับ อีกหนึ่ง ติดง่ายๆนะครับ เข้าไปแบบนี้ แต่ว่าไอ้เซตเนี้ยจะไม่มีละ มันจะมาเป็น matte box matte box แบบนี้ matte box ซึ่งเป็น matte box ที่แม่เหล็กเหมือนกันอ่ามันก็จะเป็น matte box แม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้ นี่คุณก็สามารถมี matte box ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับสายวิดีโอ คุณก็สามารถที่จะใช้เป็นเซตนี้ได้สำหรับสายวิดีโอมี matte box มันก็ช่วยกันแสงจากด้านบนมานะครับอ่ามันแสงมันจะได้ไม่จ้าจนเกินไปนู่นนี่นั่นได้ ถ้ามันมีแสงจากด้านบนอ่ะสมมติคุณถ่ายอยู่ใต้ใต้แสงไฟที่มันอยู่ด้านบนเนี้ยอ่าแสงส่วนเกินมันเข้ามามันก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันมันไม่คมชัดอ่ะมันมีฟุ้งมีฝ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพื่อความเท่ด้วยอ่ะใส่ปุ๊บมันดูเป็นไง ดูแบบเท่ขึ้นเยอะเลย ดูเป็น professional อ่ะก็ประมาณนี้เป็นชุดนี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าเอ้ยมันอาจจะยัง ND ยังไม่พอนู่นนี่นั่น ก่อนที่จะมาที่ matte box เนี่ยเราสามารถใส่ไอตัวที่เป็นในส่วนของพวกตัว drop in นะครับสามารถที่จะใส่ drop in ไปได้ คือจริงๆใน drop in ของ H&Y เนี่ยมีเยอะมากมีหลายเอฟเฟกต์มากนะครับอ่ามีโอ้โหเยอะแยะมากมาย คือคุณก็สามารถเอามาใส่เป็น drop in ได้ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังงงๆอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนะครับ ก็คือ system ใหม่ของ Swift เนี่ยนะครับเขาก็จะมีหลากหลายชุดนะครับ ซึ่งที่เรากำลังพูดถึงในคลิปนี้ก็คือชุดสำหรับคนที่มี Revoring VND ตัวนี้นะครับผมหรือ Revoring Black Mist ตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งต้นนั่นเองนะจ๊ะสองตัวนี้นะครับผม เพราะว่าไอ้สองตัวนี้นะครับมันจะมีในส่วนของแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับแม่เหล็กอยู่ที่ตัวข้างด้านหน้าของเขาประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้งานร่วมกับ Swift ได้นะครับเริ่มจากฝั่ง VND ก่อนอ่ะหมุนใส่เข้าไปแบบนี้ฟึบนี่นะครับตัวนี้ผมเลือกเป็นตัว หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบสอง ตามหน้าเลนส์ที่ผมใช้นะครับตัวนี้คุณก็จะมีในส่วนของ ซี พี แอล อ่าด้านหลังนะครับสามารถตัดแสงสะท้อนได้ ทีนี้ก็จะมีตัว ND ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ ND ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะปรับความเข้มได้นะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบ stop ซึ่งถ้าใช้เลนส์กว้างหน่อยก็อาจจะไม่ถึง สิบ stop แหละแต่ว่าถ้าเป็นเลนส์ไวๆหน่อยก็ไม่เกิน สาม stop ประมาณนี้นะครับระดับไปนะครับคุณก็สามารถที่จะใช้ clip on ได้ มันก็จะมีให้เลือกว่าเป็น ND นะครับหรือว่า Black Mist นะในที่นี้ก็เป็น Black Mist ก็ได้แบบนี้เข้าไปนะครับในที่นี้นะครับจริงๆ Black Mist จะเหมาะกว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสามารถเพิ่ม ND ในขั้นตอนถัดไปข้างหน้าได้ แต่ว่าในชุดนี้ถ้าอยากจะเพิ่ม Black Mist เนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มตรงนี้จะสะดวกกว่าประมาณนี้ใส่ Black Mist เข้าไปก็ได้หรือว่า ND ก็ได้ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้เออก็แล้วแต่ว่าคุณอยากได้เอฟเฟกต์นี้เข้าไปไหมนะครับผมถ้าเราเลือกสายภาพนิ่งก็อาจจะต้องเอาตัวนี้ออกก็ได้ จะเอาตัวนี้ออกก็ได้ แล้วไปใส่เปลี่ยนเป็น ND เริ่มจาก ND ตัวนี้ก็ได้อ่าแล้วก็มาต่อที่ bridge ครับใส่ bridge เข้าไป bridge ของ Swift เพื่อที่จะให้ใช้งานในส่วนของอุปกรณ์ของ Swift ได้ แล้วก็มาต่อที่นี่นะครับนี่ตัว holder อ่าถัดไปก็จะไปพี่เป็นตัวนี้ก็ได้ หรือคุณจะไม่เอา ND ก็ได้ คุณไม่เอา ND คุณก็เอาออกก็ได้นะ ตัว clip on ตัวแรกนะครับ เอาออกปุ๊บ เป็นแค่นี้ก็ได้ ก็แล้วแต่คุณจะเอา ND ที่เป็นฟิลเตอร์แผ่นมาแปะเพิ่มก็ได้ เออ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่ที่จะจินตนาการเลยอะเออ แล้วแต่เอฟเฟกของคุณนะครับว่าคุณอยากจะได้แบบไหนสำหรับเซตนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งสถานการณ์นะ เวลาที่เราถ่ายภาพวิวนะครับ ก็คือเราต้องถ่ายผ่านกระจก มันก็จะมีอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ มันก็จะมากับเซตที่เป็นถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับ ก็คือไออุปกรณ์อันนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ก็คือเริ่มจากตัว ND บวก ซี พี แอล นะครับ VND บวก ซี พี แอล ที่เป็น Revoring มาต่อที่ bridge เลยนะครับ แล้วก็มาต่อที่อันนี้อึ๊บ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ hood ยางนะครับ hood ยางที่เอาไว้ประกบเข้าไปกับหน้ากระจกเลยนะครับ เพื่อที่จะกันแสงสะท้อนเวลาที่เราถ่ายผ่านกระจกได้เอออันนี้ก็จุ่มเข้าไปได้เลยนะครับ จุ่มเข้าไปได้เลยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นยางนะครับอ่าประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้เป็นเป็นแม่เหล็กเนี่ยก็คือติดตรงนี้เข้าไปนะครับ ให้เข้ากับ bridge เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ จุ่มเข้าไปที่หน้ากระจก มันก็จะทำให้ลดเงาสะท้อนที่กระจกได้ เพราะว่ามันไม่มีแสงเข้านั่นเองนะครับเออซึ่งอันเนี้ยสายวิว cityscape ก็จะเข้าใจดีเวลาที่ถ่ายผ่านกระจกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่จะอยู่ในชุดของถ่ายภาพนิ่งนะครับ ถ้าเป็นสายวิดีโอนะครับ เราก็จะเริ่มจากตัว Revoring VND บวก ซี พี แอล ระดับไปนะครับ คุณก็สามารถที่จะใช้ Clip On ได้ มันก็จะมีให้เลือกว่าเป็น ND นะครับ หรือว่า Black Mist นะ ในที่นี้ก็เป็น Black Mist ก็ได้แบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปแบบนี้ใส่ bridge เข้าไปนะครับ ถัดมาก็ไปที่ Drop In ก็ได้ ไปที่ Drop In ก่อนก็ได้นะครับ ในส่วนของ Drop In เนี่ยมันก็สามารถที่จะใส่เอฟเฟกได้เยอะแยะมากมาย จะเป็น ND แบบนี้ก็ได้ จะเพิ่ม โอ้โห เยอะ ND CPL ND Variable หรือว่า ND ที่เป็น ND บวก ซี พี แอล ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าคุณมี ND บวก ซี พี แอล อยู่แล้ว อาจจะเป็น ND Variable เพิ่มขึ้น หรือว่า ND แบบพันแบบนี้ไปเลยนะครับ หรือเอฟเฟกต์อื่นๆ อย่างพวก Flare Anamorphic อะไรเงี้ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับในส่วนของ Drop In ก็สามารถใส่ไปชุดนี้เข้าไปได้อีกอันนึง แล้วก็ไปจบที่ Matte Box แบบนี้ แล้วก็ไปจบที่ Matte Box แบบนี้ อ่า นี่ก็จะเป็นสายวิดีโอนะครับ โอเคสำหรับทีนี้สำหรับคนที่มีตัวในส่วนของ Revoring Black Mist เป็นตัวตั้งต้นนะครับ มันก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าชุดนี้มันจะไม่ได้หลากหลายเท่า VND เมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถถอด Black Mist ออกได้ Black Mist มันจะเป็นตั้งต้นนะครับ ใส่เข้าไป Revoring Black Mist เข้าไปแล้ว ซึ่งเซตเนี้ยผมว่ามันจะเหมาะกับวิดีโอมากกว่า เพราะว่าสายวิวเขาคงไม่ได้อยากให้มันดู cinematic หรือว่าทำให้มันฟุ้งๆขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ สายวิวไม่ได้ต้องการอย่างนั้น สายวิวต้องการความคมกริบนะก็ว่ากันไปนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเริ่มต้นจาก Black Mist เพราะฉะนั้น Black Mist มันจะไม่สามารถถอดออกได้อ่านะครับ เพราะมันติดอยู่กับ adapter ring นะครับอ่าถัดมาคุณสามารถแปะตัว clip on เข้าไปได้ นี่เสียงดังมากนะครับ การแปะ clip on เข้าไป อันนี้ก็จะเป็น clip on ND นะครับ เราจะไม่แปะ clip on Black Mist เข้าไปเพิ่มอีกอันหนึ่งแน่นอนนะครับอ่าประมาณนี้ ถัดไปอะไรฮะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ bridge นะฮะ bridge นี่ bridge ของ Swift เพื่อใช้ให้ใช้อุปกรณ์ของ Swift ได้นะครับอ่าถัดมาอะไรอีกฮะ คุณก็สามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้นะครับ ตัว drop in นะ drop in เนี่ยเข้าไปนะครับ drop in เข้าไปนะ drop in ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามเอฟเฟกของ drop in เยอะแยะมากมายนะครับปุ๊บเข้าไปอ่าหรือว่า ถ้าเป็นถ้าถ้า drop in คุณอยากจะเป็น ND อยู่แล้ว คุณจะไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ จะไม่ใส่ตัว เอ่อโอ้ยมันมันแกะยากเหมือนกันนะฮะ แกะไม่ออกนะต้องถอดมือก่อนแป๊บนึงมันแข็งแรงนะครับ นี่นะฮะนี่คุณจะไม่ใส่ตัว ND ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าคุณจะไปใช้ที่ drop in ไปใช้ที่ drop in ก็ได้นี่นะครับอ่าก็ไปใช้ที่ drop in เป็น ND เหมือนกันก็ได้ หรือจะใช้ ND ที่เป็น clip on ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้เป็นเอฟเฟกอย่างอื่นนะครับ อะไรเยอะแยะมากมายตามที่ตัว drop in มีให้นะครับ หรือว่า variable ND หรืออะไรก็ได้ คืออย่างที่บอกไปมันสามารถเอาเข้าเอาออกได้นะครับ ก็คือตามแต่คุณอยากได้เอฟเฟกอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ ถัดมานะครับก็มาจบที่ อันนี้ก็ได้นะครับ นี่ นี่ก็มาจบที่ matte box ก็ได้ กลับมาที่เรื่องว่ามันมีการติดขอบอะไรยังไงบ้าง เท่าที่ผมได้ไปลองทดสอบตัว สิบหก สามสิบห้า ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ Mark หนึ่ง Mark สอง อ่าประมาณนี้นะครับ เลนส์ตัวแรกที่จะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ จี เอ็ม Mark ทู นะครับ ผมลองใส่เรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงในส่วนของฟิลเตอร์แผ่น หนึ่ง แผ่นนะครับ ไม่มีปัญหาการติดขอบนะครับ พอไป สอง แผ่นเนี่ยก็จะมีในส่วนของติดขอบบางๆเล็กๆนะครับออพอเราหมุนจาก ยี่สิบสี่ มาอีกนิดเดียวก็หายนะครับ แล้วก็เลยใส่ไปจนถึง สาม แผ่นนะครับ ที่ สาม แผ่นก็จะมีขอบเข้ามานิดเดียวก็เพิ่มหมุนเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ คือมันก็จะเป็นขอบบางๆนะครับ ที่บริเวณมุมซ้ายหลาย ๆ สถานการณ์นะครับ เราอาจจะไม่ได้ใช้จนถึง สาม แผ่นนะ เต็มที่ก็ สอง แผ่นประมาณนี้ แต่ก็อาจจะมีแหละ ก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ใช้ สาม แผ่นนะครับ ต้องหมุนเพิ่มมาอีกนิดนึงนะประมาณนี้ครับ เลนส์ที่ สอง ก็คือในส่วนของ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ จี เอ็ม Mark แรกนะครับ ในส่วนของ Mark แรกเนี่ยนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ไม่ต่างกันมากนะครับ ไปจนถึง หนึ่ง แผ่นเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ พอ สอง แผ่นเนี่ยนะครับ ต้องหมุนมาอีกนิดหน่อยคล้ายๆกันนะครับอ่าก็ไม่ต่างกันมากนะครับ พอไป สาม แผ่นเนี่ยนะครับพอหมุนกลับมาอีกนิดหน่อยเหมือนกัน อาจจะแคบกว่าทางตัว จี เอ็ม Mark ทู นิดหน่อยนะครับเลนส์ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ สิบหก สามสิบห้า จี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น wide สุดกว้างสุดเลยนะฮะ ผมก็ลองใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไป จนถึงตัว bridge นะครับ พอใส่ตัว bridge เนี่ยนะครับ มันก็จะมีปัญหาว่าติดขอบที่บริเวณในส่วนของมุมภาพทั้ง สี่ มุมนะครับ ถ้าหมุนไปที่ราวๆสิบแปด เมลนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ ก็จะไม่มีในส่วนนี้ แล้วก็ใส่ตัว holder ไก่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาก็ที่ สิบแปด มิลเหมือนเดิมนะแล้วก็ไปที่ในส่วนของ หนึ่ง แผ่น หนึ่ง แผ่นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใส่ได้ คือมันก็จะมีขอบบางๆมาเบาๆนะ ก็หมุนเพิ่มไปอีกนิดนึงก็ยังได้อยู่นะครับประมาณนี้ แล้วก็พอ สอง แผ่นเนี่ยนะครับ ก็จะมีแบบบางมากๆนะ เป็นแบบบางๆนะครับ อยู่ที่มุมนะฮะ ก็หมุนเพิ่มอีกนิดนึงนะ จาก สิบแปด ก็อาจจะเป็นราวๆสิบเก้านะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของสามแผ่นนะครับสามแผ่นก็หมุนไปที่ราวๆยี่สิบก็จะหายไปนะประมาณนี้ครับผมสำหรับสามเลนที่ลองนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่าเอออยากใช้แบบ สิบหก มิลเลยไม่อยากติดนะครับมันจะมีตัว H and Y ชุดที่เป็น Swift แบบเต็มระบบอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งผมจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งมารีวิวให้ฟังอีกรอบหนึ่งมันก็จะมีอะแดปเตอร์ต่างหากสำหรับ สิบหก มิลอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจะทำให้คุณไม่ติดขอบเลยนะฮะแล้วก็ใช้เป็นแบบ Swift นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมต้องมาแน่ๆนะฮะต้องมารีวิวอีกครั้งแน่ๆนะโอเคสำหรับอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นสำหรับคนที่มี VND บวก ซี พี แอล ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็จะสามารถไปได้สองสายนะครับเป็นสายวิดีโอหรือว่าเป็นสายภาพนิ่งก็ได้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกถ้าสนใจตัว H and Y Swift ตัวนี้นะครับอ่าคุณก็เข้าไปสอบถามได้ที่หน้าร้านได้เลยนะครับถ้ายังมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าสอบถามมาทางช่องทาง inbox มากมายของเราก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย